สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า แกรนด์ดุกอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กหม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กมีความผาสุกและความก้าวหน้ารุ่งเรือง นับแต่การสถาปนาความสัมพันธการทูตระหว่างประเทศไทยและลักเซมเบิร์กในปี สองพันห้าร้อยสอง ประเทศของเรากำลังก้าวสู่ช่วงเวลาที่น่ายินดีในการเฉลิมฉลองครบ หกสิบห้า ปีแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันในปีนี้ หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและเจตนารมณ์อันดีร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันยาวนานและยกระดับความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาและเทคโนโลยีต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการและผู้แทนเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนหลงลับแลทุเรียนหลินลับแลทุเรียนหมอนทองสับปะรดห้วยมุ่นและผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพนายอาทรธนโชติ นายอาทรธนโชติเป็นบุตรนายเล็กกับนางน้อมธนโชติเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เริ่มถวายงานในหมวดเชิญเครื่องงานมหาดเล็กกองมหาดเล็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะซื่อตรงเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญราชรุจิเงินเหรียญจักรพรรดิมาลาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย นายอาทรธนโชติเป็นผู้รู้ในกิจการงานทั้งปวงหลังเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำนักพระราชวังอนุมัติให้ปฏิบัติราชการต่อในตำแหน่งพนักงานสำนักพระราชวังพิเศษกลุ่มงานผู้มีประสบการณ์กองมหาดเล็ก ปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่ทั้งใกล้ไกล ภายหลังป่วยด้วยโรคมะเร็งและถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบ ปี ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์จักรินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆอาทิ ห้องสมุดเฮลซิงกิเซ็นทรัลไลบรารีโอดี อาสนวิหารอุสเปนสกีป้อมปราการซูโอเมลินาพิพิธภัณฑ์ซูโอเมลินาโบสถ์เตมเปลีอัลกิโอมหาวิทยาลัยอัลโตศูนย์การศึกษาผู้ใหญ่โอมเนียเมืองเอสโปมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ อุทยานแห่งชาตินุกซีโอและศูนย์ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติฮาวเตีย สำนักงานใหญ่บริษัทมารีเมโกสวนพฤกษศาสตร์โกซานีเอเมนและพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของฟินแลนด์ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินดาวครั้งที่ เจ็ดสิบสาม นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและกิจการของสถาบันต่างๆอาทิ ศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาขององค์การแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยทางดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้ หอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์น คณะชีววิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิก วิทยาเขตไวเอิร์นสเตฟัน สถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ไลบนิซพอตดัม ห้องสมุดกรุงเบอร์ลิน พิพิธภัณฑ์การสื่อสารกรุงเบอร์ลิน ศูนย์วัฒนธรรมฮุมบอลต์ฟอรุม และสถาบันฟริชฮาร์เบอร์ Institute of the Max Planck Society สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสาม เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ